สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่กูสู่คนนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับป๋องแป๋งฟาร์ม Channel นะครับมื้อนี้เฮาก็สิ มาทำหมูกรอบกันนะครับ นี่ครับสามชั้นชิ้นโตๆชิ้นงามๆครับนี่ มันเบิ่งมันเบิ่งมันพี่น้อง มันนี่บางกริบนะครับ นี่เห็นบ่ นี่ครับ วิธีง่ายๆครับเฮ็ดหมูกรอบนะครับ ต้ม อบ ทอดนะครับ รับรองว่ากรอบฟู แน่นอนครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำกันเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปทำ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับชิ้นนี้ ชิ้นนี้ผมกับชีบังจักหน่อยกันนะพาจักหน่อย บ่พาหลายหรอกพี่น้อง นี่ครับ นี่ผ่าแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยครับ ไปครับ นี่นะครับ พี่น้องนี่แหละครับ เขาก็ดังไฟแล้วนะครับ ข้างน้ำเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวใส่เกลือลงไปจักหน่อยนะครับ เกลือครับ
ตั้งใหม่
นี่นะครับน้ำก็เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่หมูลงไปต้มเลยนะครับ นี่ครับ หมูของเราครับ ใส่ลงไปต้มเลยนี่ เอาด้านหนังลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ต้มไว้เป็นเวลา2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีครับ
แต่ว่า
นี่ครับ คนต้ม คนเฝ้าหมูนะครับ นี่เป็นยังไงพี่น้อง
ฉันบ่เห็นฉันบ่เห็น
นี่นะครับ พี่น้องหลังจากที่เฮา ต้มผ่านไป1 ชั่วโมงนะครับ หมูของเฮากะ ได้ทีนะครับ สุก แน่นอนนะครับ ต้มแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะครับ หมู เดี๋ยวเราจะไปซ่อมจิ้มหนังนะครับ แล้วเฮาก็จะไปอบเลยนะครับเนี่ยครับ พี่น้องหลังจากที่ผมซ่อมแห้งมากจนพุ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาอบเลยนะครับ ถ้าพี่น้องไม่อยากอบนะครับ แนะนำเป็นวิธี ตากก็ได้นะครับ ตากแดดนะครับ คล้ายๆกันครับ แต่ว่าเข้าใจห่อนจักหน่อยนะครับเข้ากับที่อบไปเลย นี่ครับอายยังห่วยๆอยู่เดี๋ยวเขาอบเลยครับ นี่นะครับ ผมก็จะอบด้วยไฟ200 องศานะครับ เป็นเวลา 25 นาทีครับ อบไปเลยครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีครับ นี่ครับพี่น้องหลังจากที่เราอบเสร็จแล้วนะครับ นี่มาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับหน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะครับ เหมือนกันนะครับกับเขาตากแดดนะครับเขาตากแดดเพื่อจีรีดมันออกมานะครับเขาอบเพื่อรีดมันออกมาคือกันนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยพี่น้อง เดี๋ยวไปทอดกันเลยครับ นี่นะครับ พี่น้องเราก็ข้างกระทะเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะครับ รอทอด เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาหมู กรอบที่เรา หมูสามชั้นนะครับ ที่เราอบมานะครับ ลงมาทอดอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่หมูของเราลงไปทอดเลยนะครับบัดนี้น้ำมันเดือดแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ทอดไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากทอดไปสักพักหนังหมูผมกับพองกรอบได้ที่แล้วนะครับกะ ผมกับพ่อแล้วนะครับ เพราะว่าแต่เราจะทอดไปอีกเดี๋ยวใหม่นะครับ เสียดายเพราะว่าหมูกรอบเขาทอดแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าเขาอบมาแล้วนะครับ นี่ครับ สีกะ งามเลยครับ นี่ ให้เบิ่งทางหนัง ให้ดูครับ ให้ดู นี่ครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพักให้เย็นแล้วนะครับ แล้วก็จัดเสิร์ฟขึ้นโต๊ะครับ นี่นะครับ พี่น้องหมูกรอบของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกรอบกรอบฟูฟู พองๆนะครับ นี่สูตรนี้เอาไปทำตามได้เลยเนาะพี่น้องรับประกันความกรอบแน่นอนครับ มาแซ่บๆนำกันเลย มาครับ ก่อนทานอาหาร มาครับมาหั่นกันเลยพี่น้องมาเลยผู้ใดที่ยังไม่ทันกินข้าวกินปลานะครับ หามากินไปพร้อมผมเลยนะครับ รับรองว่าแซ่บครับมื้อนี้เฮ็ดตามวิธีของผมเลย ฟังเสียงความกรอบนะครับ กรอบดีครับพี่น้อง นี่ครับ เราก็ลุยกันเลยนะครับ พี่น้องนี่ครับน้ำจิ้มผม น้ำจิ้มสุกี้นะครับ กับข้าวเหนียวคือเก่าครับ ขาดไม่ได้ผม นี่ครับ เดี๋ยวซิมหมูกรอบก่อนตัวเลยเนาะ นี่ครับ กรอบดีพี่น้องกรอบครับ นี่ครับ เข้ากันพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง จัดชิ้นใหญ่ๆ โตๆ พี่น้อง ตุ้ยน้ำจิ้มครับ กัดเลย ผักตามลงไปฮะ ครับ เดี๋ยวเข้ามา ต้นผักเข้าไป ลงโตสุดๆ กับข้าว กับข้าวเข้ากัน นี่ครับ สลัดเฮา เดี๋ยวมาลองเบิ่งพี่น้อง หมูกรอบครับ สองชิ้นลงไป หอมป้อมครับ ลองเบิ่ง เฮามันสายห่ออยู่แล้วนะครับ ชีลาวครับ เอ้า ผมบ่ได้เอาซ้อนมาพี่น้อง บ่เป็นหยัง นี่นะครับ ห่อเบิ่งจักคำ เดี๋ยวใส่น้ำจิ้มลงไปครับ น้ำจิ้มก็น้ำจิ้มสุกี้นี่แหละเนาะครับพี่น้อง ง่ายๆ เลย ตรงนี้ยังนะครับ นี่ครับ ไปครับ หนังแบบฟูกรอบหนังแตกๆดีๆนะครับ สุดนะ นี่ครับ เนื้อหมูยังมีความฉ่ำนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับเมนูหมูกรอบนะครับ สำหรับเป็นกับแกล้มปีใหม่ก็ได้นะครับเอา ต่อยอดก็ได้นะครับเอาไปเฮ็ด กะเพราหมูกรอบคะน้าหมูกรอบโอ้ได้หลายอย่างครับ หรือว่า กินกับข้าวเจ้าก็ได้คือกันนะครับ เฮ็ดง่ายๆครับหมูกรอบวิธีนี้ไม่ต้องตากเสียเวลานานนะครับต้ม1 ชั่วโมงหรือต้มสัก30 นาทีก็ได้นะครับแล้วก็เอาส้อมจิ้มหนังมันให้พุ่นเลยนะครับ แล้วก็อบนะครับใส่ไฟ200ประมาณ25 นาทีนะครับ อบเรียบร้อยแล้วก็นำมาทอดทอดแป๊บเดียวครับได้กินครับใช้เวลาทั้งหมดไม่น่าจะเกิน2 ชั่วโมงครับ เรียบร้อยเมนูนี้นะครับก่อนจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมนำแน่นะครับพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ